Test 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 ภาพมาย่างภาพมาย่าง เกมได้ยินไหม ได้ยินเกมเลย โอ้โหดีนานเลย ยังอยู่ ลดสักนิดแล้วกัน อ่ะลดมาหนึ่งไป ยังไง โอ้โหรอเล่นทั้งวัน ทนไม่ไหวละเดี๋ยว ต้องเปิดคอมแอนดี้ป่ะเออเอ้ยไม่ ปรับสูงวะปกติไม่ได้ปรับสูงเหรอ การแรกกันเนาะ การแรกอะ อะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย เกม controller เข้าดีแล้วเนี่ย แย่ละ ไม่เป็นไรไม่รู้ปรับตรงไหน โอ้โหพลังงานเต็มเลยเดี๋ยวรีบเคลียร์กัน โอ้ขอตู้มา โอ้โห แจกฟรีกันไปเก้าร้อยแปดสิบ แพงเลย จะมีคนมาดู มีแล้ว ดูเขาไปดูทวิชกัน ดึกแล้วด้วย มีกิจกรรมกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยในเด่นนี่โอเคนะโอเคอ่ะ Discord เข้า เป็นไร อยู่ได้ถึงเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งวะเนี่ย มีไม่ได้อะไรด้วยวะเนี่ย เอาเดนนี่ก็ได้นะ แอมบี้ร่างใหม่นี่ไปเดทได้ป่าวเนี่ย ไม่ได้นี่หว่าเนาะเขาบอกแล้ว ขอโพยคมแล้วกันเลยได้ปะ อ๋อ ขนาดด้วยนี่ไม่มาดวงเปิดจะมาวะเนี่ย อย่าละ เดี๋ยวค่อยไปเติม โอ้ โห ขยายเพิ่มไปร้อยยี่สิบเลยเหรอ อ๋อไปลงอะไรก่อนดีวะเนี่ย เออว่าต้องเคลียร์นี่แล้วนะ
あなたと私で響き合う。
一匹殴り込みか。俺。
諸悪無本。
ปกติมันต้องเคลียร์จนพลังงานหมดนะ แต่เคลียร์จนหมดดีวะ อยากเล่นแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยเคลียร์ รอได้ตัวกัน
受けてた。はっ、ちれ。はっ、やり。
この機を逃さん。
いい子にしてなさい。
終わりだ。
まだやられ足りないか。
やっ。
โอ้โหแต่ละ
見切った。えっさっふいさっはっえっさっせえっちれえっ
ガラキを全部食べちゃうわ。
受けてた。はっやっ刀はもうさや。この機を逃さん。さっ
勝利を上となし、騒乱はこれに告ぐ。
เขาเปิดเอาปะถึกจัง น่าจะต้องลดเพิ่มเสียงเกมดัง ลดแต่หูฟังแล้วล่ะ ทีละสิบนี่ก็ลงแค่หกรอบเองนะ โอ้ย ปกติสี่ทุ่มครึ่งในหน้า ในเว็บรีแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่รีเหรอ อ่า โอ้เต็มเลย หกร้อย อ่านี่มาแล้ว
来たわね、クリムゾン。冗談よ。名前は覚えているわ。
จำไม่ได้ชื่ออะไรชื่ออะไร พูดออกมาพูดออกมาซิ โอ้ยไม่รับอะไร นี่อย่างเท่ แต่ไม่เป็นไร เป็นเก่ากัน ไปเลยดีไหมไปเลยดีไหมไม่มีอะไรแล้วนะ อ่ะกดดูกระชาสักหน่อย
わちゃわちゃ。
วะปกติผมชอบเล่นเรื่องอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะมันเป็นเรื่องเองอ่ะ อ๋อนึกว่าติดตลอดไม่ได้ติดตลอดนะ แต่สวยแต่สวย โอ้เบอร์นี้ก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ เปิดก่อนเลยดีไหมเนี่ย เนื้อเรื่องก่อนเนื้อเรื่องก่อน ผมต้องเขียนเนื้อเรื่องก่อน เนื้อเรื่องของวันนี้นะ ป้าเราต้องเล่น เราเล่นในเรื่องหลักก่อน เปล่าวะหรือเล่นของ เล่นของแอนดี้ เกมมันไฟล์เสียผมต้องเคลียร์หมดแหละอย่างเซ็ง อ่ะกาชาเลย ได้เหรอวะ แล้วกดตอนอยู่กับแอนดี้สิ โอ้ต้องไปเอานี่ด้วย โอ้หาวแล้วง่วงแล้วไปเร็วแน่เลยวะ ผมเล่นหมดละ อ๋อปลาไปตกตอนไหนก็ได้ โอ้เดี๋ยวค่อยเคลียร์นะ ไปดู ไปดูอะไรก่อนดีวะแม่งเอ้ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปเล่นนี่ก่อนลองลองเล่นแอนบี้ แอนบี้คนสุดท้ายเลยดีกว่า ตัวที่ไม่อยากเล่นที่สุดก่อนนะ ผมฟังยัดไม่ดีเลย แต่พี่หมีนี่ก็เห็นหลายคนเราไปเล่นเยอะ เออคนไปเล่นด้วยที่เยอะแยะอยู่พี่หมี แบบเล่นเป็น damage ด้วย โอ้ย ตัวยุคเก่านะไม่มีอะไรเลย
気をつけろ。わかった。敵がいる。行くぜ。
了解。粛清する。開始。
よし、俺が援護する。立ってるだけで止められるか。わかった。ガード。こっちだ。
スタンバイ。
工事現場は戦場だ。
受けてみやがれ。回れ回れ回れ。うれうれ。
<laughs> ง่วงว่ะ โอ้ยไม่ได้อ่านเลย สวยมาก มาตัวเก่ามานิโคเฉย ยาวมาก เออพี่หมีก่อนเลยเมื่อกี้ อ๋อ กดเฉยๆเลยเหรอ ติดเลย โอ้โคตรเท่ว่ะ อ๋อถ้าครบสามแล้วจะเป็นงี้นะ
臨戦態勢を維持して。
หลักร้อย
そんなおかしくない。
チャンス。
びっくりしたね。
โอ้โห
ちょっとしたおまけだよ。
いい戦術。
ถือว่าお手の物。
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวนะ อ่ะ ติดยังไงวะ เดินติดตามครั้งปล่อยความเสียหายที่จะถูกเข้าไปไม่เอา แล้วทำให้สแต็กแตกยังไงอ่ะ
弱い子。食べられちゃうのさ。
โอ้เกือบเต็ม
爪はたまに研がないと。
チャンス。ドカン。
โคตรแหลกเลย
びっくりしたね。
โอ้โห โอ้โหท่าจบยังเท่เลยวะ ไม่เปิดได้ไงวะ จะเล่นยังไงไม่ค่อยว่ากัน ก็คือครบสาม stack แล้วก็กด skill ใส่แค่นี้ก็พอแล้ว ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรอยู่แล้ว
もっと情熱的に。あいよ。てや
โอ้โกงเบอร์นิส เป็น amplifier ที่โหดมากเลย
集中。はあ。と、と。
เอาอย่างอะ
やっ。ぶっつ。手を貸さるか。そりゃあ。お、いよ。バニス、休憩休憩。このラウンドもオーライ。たー。
この拳を見ろ。
よっ。シートベルト締めとけ。はっ、せや。イノシシたちが負ける。最後に笑うのは私ですわ。
โอ้โห ก็ต้องปิดไมค์ตอนกับแอลด้วย ไปเปิดตรงไหนดีอะเปิดหน้าตัวละคร เปิดเปิดไปเลยโอ้ สลักรักกัน เมาส์เผลอไปโดนหรือเปล่า อยากเฟือยให้โดนอะไร โอ้โห ก็ดี
懲らしめてやるぞ。うっとやっはっ
อ๋อกด skill พิเศษ
ちょっとしたおまけだよ。
逃げるな。猫また受けてみなさい。後ろ後ろ。
อ๋อ อย่างนี้เอง
変わればいい。またかい。これはどう？捕獲しない。
เอาเนี่ยกลุ่มตะมาก็ได้เลย
あっちから来る。
追加料金だよ。
ほーい。ちゃんとね。私の番だ。うん、標的注意。
ตอนดูลีกนี่ปืนยิงดูเหมือนไม่มีอะไรนะ
せっかくだし楽しませておくれよ。
あっ、バイバイお化けさんたち。懲らしめてやるぞ。
そんな厄介な獲物かい？
私の番だ。え、見てなさい。マッサージしてあげる。へへ、どこもかしこも穴だらけ。
変わればいいんだ。
来たわよ。受けてみなさい。お返し。こっちだ。
ท่าตีเหมือนตอนเป็นบอสเลยเนี่ย <laughs> ไม่เข้าเลย
懲らしめてやるぞ。オッケー。
追加料金だよ。すぐ終わりさ。
มีแล้วถอดหน้ากากมาเดินป่าวะโอ้โหน่าจะต้องเอาไว้พรุ่งนี้แล้วแหละเซ็งว่ะทำไมมันไม่หรือว่าเราเปิดตัวใหม่ๆเหรอปกติมันต้องเคลียร์ในเรื่องหลักก่อนแล้วเป็นในเรื่องรองเอ้ยเดี๋ยวในเรื่องหลักมันเล่นตอนไหนก็ได้เราต้องไปเคลียร์ในเรื่องรองก่อนแต่ไม่ได้โอ้ยโหอ๋อยังกดไม่หมดหรือรอเล่นทีเดียวดี อ๋อมันหมายถึงอันนี้เหรอที่ไปปลด โอ้แต่ในเรื่องคือปลดแล้วได้แล้ว ไม่ได้ต้องไปพรุ่งนี้ <laughs> ง่วงแล้ว พรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ละกันพรุ่งนี้ละกัน เซ็ง พรุ่งนี้ตื่นเช้าอ่ะต้อง ต้องไปจริงๆ